กราบท่านแม่สุมาลี ผู้เจริญทั่วครับ สอนบุตรนะครับ สอนบุตรครับพระมียันแล้วก็มาดูกันว่าพระมียันยังไงวันนี้เรามาศึกษาผงนะฮะ ผงท่านหลุดท่านดูนะฮะ นะครับท่านดูผงครับ นะครับ นะผงท่านหลุดท่านดูนะฮะผมหมุนนะฮะผมหมุนนะ หมุนแล้วก็กล้องก็สายถ้าดูผงนะครับ ถ้าดูผงเขาหลุดครับหลุดนะไม่ได้ถอดออกมานะฮะ หลุดอยู่ในตลับนะฮะท่านดูนะฮะ ถ้าดูผงเนื้อในสมเด็จครับ นะเราเห็นไปพร้อมกันนะครับ ไม่ดูก่อนนะครับเราดูไปพร้อมกันท่านดูนะฮะ ท่านเห็นผงไหมข้างในมีมวลสารนะท่านดูนะ นะท่านดูนะฮะข้างในที่ผสมในก้อนสมเด็จเนี่ย จะเป็นเม็ดสีเหมือนผงดินนะผงดินนะท่านดูนะ นะคือเป็นพระมีสีอะนะ นะท่านดูนะฮะแล้วในสีผงดินนี่ท่านดูนะฮะรอบๆข้างผงดินเนี่ยท่านดูนะฮะ จะเป็นเม็ดผงวุ้นผงอะไรสารพัดเม็ดครับ ท่านมีเป็นละอองผงเนี่ย108ชนิดครับ ท่านดูนะฮะในเนื้อนะเนี่ยหลุดนะท่านดูนะฮะ ท่านลองดูนานๆนะท่านดูตรงนี้นานๆนะ แล้วแห่งเดียวนะแห่งเดียวในโลกนะฮะ เนี่ยดูผงสมเด็จนะฮะท่านดูนะฮะ ไม่มุสานะครับสร้างบุญท่านแม่สุมาลีนะฮะ ท่านพ่อสงวนนะฮะผู้เจริญทั่วท่านแม่สุมาลีผู้เจริญทั่วท่านดูผงนะครับ นะครับถ้าดูผงนะฮะ ถ้าดูผงเนี่ยตรงนี้มีกี่สีท่านว่าแล้วท่านดูนะฮะผงท่านเนี่ยมีกี่ชนิดนะฮะ เราศึกษาแยกผงนะครับ เราแยกผงกันอยู่นะครับเราศึกษามา ร่วมปีที่2แล้วมั้งฮะ นะยันท่านแบบนี้นะฮะถ้าชัดละเกนะฮะ นะท่านดูยันนะฮะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะรอยเหล็กจานเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้นะมะอะอุนะคำว่านะตรงนี้ท่าน นะคำว่านะตรงนี้นะท่านดูนะฮะ ตรงนี้จะเป็นยันนูนก็ดีนะท่านดูนะ นะท่านดูนะฮะรอยเหล็กจานสะกิดผิวนะท่านดูนะฮะ เกสรท่านดูเกสรมวลสารนะท่านดูนะ นะท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะรอยคลื่นสะกิดผิวนะท่านดูแล้วเนื้อในนะเขาหลุดมาเฉยๆท่านดูนะ เขาน้ำประสานน้อยน้ำประสานอ่อน หลุดหรือไงไม่ทราบท่านดูก้อนที่หลุดอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยก้อนที่หลุดอยู่แถวเนี้ยนะฮะ หมูนี้ยังเขย่าท่านอยู่เลยนะก้อนเนี่ยหลุดอยู่แถวข้างล่างนี่นะ เนี่ยจะจับเอียงก็เนี่ยหลุดนะท่านดูนะ เนี่ยท่านดูนะครับ ท่านออกก้านมะลิท่านดูนะฮะ นะครับข้อมูลเต็มก็เต็มนะท่านดูนะฮะ พอเราดูสมเด็จเนี่ยเราต้องดูด้านชิดข้าง ด้านชิดข้างนะจะมีนะฮะจะมี8ยันนะฮะ9เส้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะอยู่บนองค์พระครับ นะเราดูด้านชิดข้างก่อน นะเมื่อเราเนี่ยด้านทิศข้างเขาจะไม่แข็งฮะเนี่ยท่านดูด้านทิศข้างเนี่ยครับ เขาไม่มีแข็งตายท่านเห็นเลยนะแล้วดูซุ้มนะ ดูซุ้มนะดูช่างกษัตริย์ท่านดูนะ แล้วดูก็ขดยุบรัดตรงนี้แล้วเขายุบลงไปเลยนะฮะเขานั่งยุบลงไปฮะ นะเขายกแม่พิมพ์เที่ยวเดียวอ่ะท่าน นะครับ นะท่านดูนะฮะสมเด็จโตท่านเก่งมากนะฮะรังสีท่านสอบอเนี่ยพระนั้นท่านดูนะฮะ ท่านเนี่ยท่านกดแม่พิมพ์ลงไปนะฮะ นะครับท่านกดแม่พิมพ์ลงไปเนี่ยท่าน นะครับ กดแม่พิมพ์แล้วยกขึ้นเนี่ย ท่านดูด้วยส่วนที่สูงที่สุดขององค์พระ นะท่านลองนึกนะฮะ ส่วนที่สูงที่สุดขององค์พระ นะครับถ้า ลองนึกดูนะฮะส่วนที่สูงที่สุดบนองค์พระ พอกดลงไปแล้วยกขึ้น นะส่วนที่สูงที่สุดบนองค์พระปลอมทำไม่ได้ครับ นะครับนะท่านเข้าใจตรงนี้นะฮะ นะส่วนเรามาศึกษาปลอมทำไม่ได้ ไม่ได้เช่นไร นะไม่ได้เช่นนี้ท่านกดลงไปครับ นะกดลงไปที่องค์พระ นะครับกดลงไปแล้วยกขึ้น นะครับแล้วไปผึ่งลมผึ่งลมฮะ มูลสูงสิ่งที่สูงที่สุดบนองค์พระ เก๊ทำไม่ได้ครับนะฮะท่านนะฮะท่านลองไปคิดดูนะทำไมผมพูดอย่างนี้นะเก๊ทำไม่ได้ครับ อยู่ที่ท่านมุมมองนะท่านมองถนัดยังไงอะนะผมมองถนัดเนี่ยนะฮะมองดูโอ๊ยเก๊ทำไม่ได้ไปตรงนี้ เหมือนหมดครับคอมพิวเตอร์ยุคนี้ครับเหมือนหมดครับแต่เก๊ทำตรงนี้ไม่ได้แล้วเขายุบท่านดูนะ เขายุบท่านดูนะเดี๋ยวผมจะเอาไม้นะ เนี่ยผมหาไม้นะไม้จิ้มให้ท่านดูนะ นะครับ เขายุบท่านดูนะ ท่านดูนะฮะ เขายุบสมเด็จท่านนั่งจมลงไปเลยครับ นะจมเป็นร่างพระสมเด็จนะท่านดูนะ จมลงไปเป็นริ้วอ่ะเป็นริ้วอ่ะ นะจมลงไปเป็นริ้วล่างสมเด็จเนี่ยจมลงไปท่านดูนะ มองตรงนี้นะฮะ ปลอมทำไม่ได้นะฮะ เขาท่านนั่งเนี่ยจมลงไปเหมือนท่านนั่งพิงข้างฝานะแล้วท่านจมลงไปในข้างฝาส่วนหนึ่งนะเนี่ยท่านจะจมอย่างนี้ครับ นะท่านจะจมอย่างนี้ครับท่านนะ ท่านจะจมท่านดูเนี่ย ท่านนั่งจมลงไปท่านดูดิฮะ นะครับท่านจมลงไปเลยยันคะที่เดิมนะยันคะมีนะฮะเรารู้ตำแหน่งยันโตเนี่ยยันโตตรงนี้ท่านดูนะยันโตเนี่ยฮะยันโตท่านดูนะ ท่านดูยันโตครับ เหมือนเต็มใช่ไหมเหมือนเต็มนะท่านดูนะเนี่ยคำว่าสระเอตอเต่าวอแหวนติดปลายรอเรือท่านดูนะเหมือนเต็มนะท่านดูนะเหมือนเต็มนะท่านดูนะ เหมือนคำว่าเต็มท่านดูนะ เนี่ยยันโตนะท่านดูนะอยู่ตรงหน้าผากครับ นะท่านดูนะฮะอยู่ตรงหน้าผากครับไม่ทราบว่าท่านได้ยินไหม นะว่าเปิดเพลงชินบัญชรพร้อมกันนะ ท่านดูนะครับสระเอตอเต่าวอแหวนเต็มนะอยู่ตรงนี้ครับท่าน นะอยู่ตรงนี้ครับชื่อหลวงพ่อโตครับ ท่านเกิดมาท่านชื่อโตแล้วสวรรค์ส่งมาเกิดนะ องค์พรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาเกิดพระพุทธองค์นะมาเกิดท่านดูนะยันโตนะตรงนี้จะเป็นสระเอนะตรงขมับ นะสระเอนะเนี่ยสระเอนั่น สระเอแล้วจะมีหัวจิก สี่หัวจิกครับปลายรอเรือตอเต่าครับ นะท่านดูนะจะมีตรงนี้นะ มีทุกองค์ครับทุกสำนักแล้วท่านดูเนี่ยเขาหดเขาจมลงมาเลยท่านดูนะ เขาจมนะที่กว้างนะท่านดูนะ ที่กว้างหดเยอะท่านดูองค์พระไอ้ที่ตรงไหนกว้างอ่ะเขาจะหดเยอะ ยุบเยอะนะที่กว้างสุดหดเยอะยุบเยอะที่กว้างสุดก็คือตรงคอกับซุ้ม นะตรงคอกับซุ้มที่กว้างสุดยุบเยอะยุบเยอะเสร็จ150 ปีองค์พระยุบ เขาหดทั้งก้อนนี้เขายุบลงไปอีกท่านต่างคนต่างหดต่างคนต่างยุบนะท่านดูนะ ยุบจนเป็น สิ่งที่สวรรค์นะสวรรค์นะบนแผ่นดินนะท่านดูนะ เนี่ยท่านดูชมพูนะท่านดูนะ ท่านดูนะฮะเรามาศึกษากันนะเราหลายองค์นะฟังแต่เพลง เราลองดูดิเอ๊ะแท้อย่างหยิบองค์ไหนองค์นั้น ท่าน มีของพิเศษพิเศษทุกองค์ท่านดู ผมให้ท่านดูโครงหน้าท่านดูโครงหน้าท่านจะพบ นะท่านดูโครงหน้าท่านจะเห็นหด รัดยุบนะที่กว้างที่แคบตรงไหนยุบเยอะท่านจะมองหาลูกตาท่านมีทุกองค์ครับช่างกษัตริย์ นะยกมือครับตาท่านจะเคลื่อนนะท่านดูนะ มีทุกองค์ครับมีตามียันคะ ตรงทิศเกตซ้ายมือบางๆนะเส้นตัดแล้วจะมีกากบาทเป็นร้อยๆเส้นนะ มีเส้นร้อยๆเส้นมีกากบาทอยู่บนองค์สมเด็จท่านดูนะ แล้วท่านดูมิติจีวรท่านเนี่ย ท่านทั้งองค์นะคือ เราเห็นแล้วเราพูด นะเราไม่ดูก่อน ท่านกับผมดูไปพร้อมกันเห็นไหมเป็นสีชมพูแล้วเห็นไหม แล้วท่านดูได้ตรงรอเรือเนี่ยจะอยู่ตรงมือสมาธิครับวิครับ นะผม ปราศัยนะมอบบุญแม่ผมเนี่ยบรรยายนะผมชื่อวินะวิชัยนะ ถ้าวิชัยก็วิเศษอันนี้เขาวิและทูลตรงนี้ ลงมานะนะสระอูวิทูลถ้าวิชัยก็วิเศษท่านดูนะ วิเศษก็ไม่ใช่อีก ท่านดูเส้นจีวรนะครับ ตรงสังกติ ท่านมิติขึ้นมานิดหนึ่งท่านดูเนี่ย ท่านดูเส้นจีวรนะเขาสะบัดขึ้นมานิดหนึ่งนิดหนึ่งครับท่านนะเขาต้องเป็นแบบนี้และยันเนี่ยตรงนี้ยันทั้งนั้นครับถ้าทัดนะเก๊มันเยอะไปนะไม่ใช่ครับเนี่ยยันทั้งนั้นเลยท่านดูนะหัวจิกปลายรอเรือนะ เก๊มาเยอะเยอะไปท่านดูนะ โอ้บางทีกันนะคอแห้งท่านดูนะท่านเห็นผงแล้วนะ เนี่ยผงอยู่นี่เจอแล้ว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 ท่านดูนะ เจอแล้วเจอแล้วท่านดูนะท่านดูผงนะ เห็นไหมผงสมเด็จเนี่ย ผงเหมือน คือผงเหมือนผงสวรรค์นะท่านดูนะ เนี่ยท่านดูผงสมเด็จเนี่ยแล้วเนื้อในนะท่านดูนะ เนี่ยท่านดูเนื้อในท่านเป็นแบบนี้ท่าน นะอันนี้เขาอ่อนน้ำประสานเขาแก่ผงนะท่านดูนะ แล้วท่านดูนะท่านเห็นขาวๆอย่างนี้นะ ไม่ใช่ขาวๆเฉยๆนะเหมือนแฟบเหมือนอะไรนะฮะเหมือนแป้งไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นเม็ดผงมวลสาร108ชนิดครับกรองแล้วปั้นเป็นแท่งดินสอแล้วเขียนยันบนกระดานชนวนแล้วลบ นะลบบนกระดานชนวนแล้วเอาไปกรองนะกรองแล้วไปปั้นเป็นแท่งดินสอแล้วมาเขียนยันบนกระดานชนวนนะทำอย่างนี้เป็นปีครับแล้วผงท่านถึงจะ ผงท่านวิเศษนะท่านดูนะ ไปล้อเล่นไม่ได้นะท่านดูผงนะฮะ นะผงท่านมีทวยเทพมีอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั้งนั้นเลยนะท่านดูนะท่านดูผงนะครับหลุดเองนะ ไม่เคยแตะออกจากตลับเลยนะท่านดูเนี่ยท่านดูเดี๋ยวเขาสวยอ่ะ ช่างกษัตริย์อ่ะช่างกษัตริย์เป็นยังไงอ่ะ นะท่านกษัตริย์เป็นยังไงอ่ะช่างกษัตริย์ นะครับแล้วผงสมเด็จโตสร้างอ่ะท่านลองดูนะ ไม่มีเห็นนะไม่มีเห็นนะ นี่เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยนะท่านลายไทยหนังสือไทยนะหนังสือไทยนี่เป็นต้นตำรับของโลกนะหนังสือไทย สมัยก่อนเขาเรียกลายไทยนะ มีคลิปนี่เขาบอกว่าสมัย อะไรนะ มีวัดวัดหนึ่งนะวัด อะไรนะที่ดังๆนะวัดอะไรนะ แล้วก็พาไปหาหลวงพ่ออ่ำนะวัดอะไรนะ เดี๋ยววัดอะไรนะท่านนะ วัดอะไรนะที่ดังๆวัดอะไรนะ ที่ติดกับหลังรถเยอะๆนะ แล้วก็ พาไปหาหลวงพ่ออ่ำหลวงพ่ออ่ำก็ชี้ไปที่ ลายไทยนะจานบน สิ่งหนึ่งนะ คนก็ดูกันเต็มเลยนะฮะ เป็นไงนะเป็นหลวงพ่ออ่ำก็ชี้ลงไปนะจากคนดูกันเต็มเลยนะอ่านไม่ออกนะเป็นเส้นขยุกขยักขยุกขยัก พอหลวงพ่ออ่ำชี้ลงไปอ่านเป็นภาษาไทยเลย นะครับพอหลวงพ่ออ่ำยกนิ้วขึ้นนะชี้นิ้วเอายกขึ้นปุ๊บกลับเป็นหนังสืออักขระหยึกยักหยึกยักคือเป็นสิ่งที่เป็นอัศจรรย์ที่ประชนชาวสยามนะคนไทยนะหนังสือไทยเนี่ย เป็นสิ่งแรกของโลกนะฮะเป็นสิ่งแรกนะก่อนเขมรบายนก่อนอะไรทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงตอนที่เอานิ้วมือเนี่ย ชี้ลงไปนะฮะ อ่านกันได้ทั้งคณะนะครับเพราะเอานิ้วขึ้นเนี่ยหลวงปู่อ่ำอะไรเนี่ย นะไม่มีใครอ่านออกแล้วหลังจากนั้นนะคนที่ไปกลับมาบวชกับหลวงพ่ออ่ำนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลายนะท่านดูนะท่านเห็นผงแล้วนะฮะท่านเห็นผงแล้วนะ ท่านเห็นผงนะหลุดเองนะไม่อยากไปยุ่งนะคือถ้ายุ่งนี่ก็เอาไข่นะเอาไข่ปอกแล้วก็ เอาไอ้ขาวๆของไข่เนี่ยนะเอามาหวานแตะนิดเดียวนะแตะแล้วเอาเนี่ยแตะติดนะดีนะอย่าไปเอากาวนะเป็นรอยนะเอาไข่ นะเอาไข่ขาวนะแตะนิดเดียวนะนิดเดียวย้ำนะแตะนิดเดียวนะให้อยู่เท่านั้นนะท่านนะ ท่านดูนะสวยไหมบล็อกไม้ เสี้ยนไม้ นะครับเส้นยันนะยัน นะครับผงวุ้นนะครับ ผงมวลสาร108นะฮะกระแจะตะนาวยังปรุงเครื่องหอม108ยอดเกสรยอดสว่างท่านดูนะครับเนี่ยผงเกสรทั้งนั้นเลยท่านดูนะ แล้วท่านดูนะ ท่านดูนะผงเกสรทั้งนั้นเลยท่านดู นะครับบางองค์เนี่ยที่นำเสนอผงสีฟ้านะฮะผงอรุณรุ่งนะเขาผงแก้งอรุณผมผงอรุณรุ่ง เขาไม่คนมนุษย์เป็นคนตั้งชื่อนะดูท่านดูเขาหดจนเขายุบนะท่านดูเขาขึ้นสันทั้งองค์ท่านมองสันแบบผมไหม ผมจะมองสันนะธรรมดาเขามองกันที่ขอบกระจก ผมเดี๋ยวนี้ผมกับท่านนะบุตรหลานนะมองสันนี่มองทั้งองค์เลยท่านดูนะขนาดแตกหักตรงขาเนี่ยเรายังเห็นสันเลยท่านดูนะ ท่านดูสันเนี่ยรอยเนี่ยท่านดูนะ ท่านดูสันนะฮะเนี่ยสันหนึ่งนั้นเนี่ยสันคืออะไรเนี่ยสันคือส่วนที่สูงที่สุดนะส่วนที่สูงที่สุด นะครับตอนกดแม่พิมพ์ลงมายกขึ้นพอ150 ปีเขาหดทั้งก้อน ที่กว้างหดเยอะที่แคบหดน้อยเขายุบจนเกิดสันเนี่ยสันท่านดูเนี่ยสันตรงหน้าเนี่ย นะตรงหน้าอกตรงซุ้ม ตรงไหนที่สูงที่สุดท่านดูสันแล้วก็คมท่านดูนะคมฮะ คมกริบเลยท่านดูนะฮะ คมทั้งองค์เลยครับท่านกษัตริย์ครับ นะท่านดูนะท่านดูนะปลอมทำไม่ได้ท่านดูนะ ท่านจะมุมมองท่านมุมไหนนะท่านดูนะท่านคมท่านดูนะ นะครับสีแสนะฮะท่านคมแค่ไหนท่านดูนะฮะ หยิบองค์ไหนนะท่านนะสมเด็จนะเป็นอย่างนี้ทุกองค์ครับท่าน เป็นอย่างนี้ทุกองค์ครับ นะขอย้ำอีกเที่ยวนะฮะ เป็นอย่างนี้ทุกองค์สวยอย่างนี้ทุกองค์ครับสมเด็จแท้ๆครับยิ่งใกล้นะถ้าให้ท่านดูนะยิ่งใกล้ยิ่งสวยครับท่านกษัตริย์ครับ นะไม่มีท่านให้ดูโครงหน้าดูหน้าก็รู้แล้วเกแท้นะท่านดูนะ หน้าสมเด็จเนี่ยยิ่งดูยิ่งใกล้ยิ่งสวยครับ ท่านดูนะฮะ หน้าท่านบิดยกมือนะดูบิดซ้ายบิดขวาเราอยากดูพระแท้นะ แล้วท่านสร้างเยอะนะผมแจกเข้าไปเยอะนะ แจกไปทั่วนะแจกไปทั่วบอกตรง นะเรามีเยอะนะเราเหมาท่านดูนะ ในบ้านก็มีแค่ทางเดินนะดูเส้นตัดยันตัดหน้านะเห็นไหม เส้นยันนะเส้นยันตารางควายตัดกลางหน้าเลยท่านเห็นไหม นะรอยท่านดูนะ นี่เป็นอย่างนี้ทั้งองค์ครับท่านนะฮะ ทานกาแฟนี่กับท่านดูวอแหวะรอเรือวิ ยันเยินครบหมดนะฮะยันครบหมดนะฮะ ครบหมดนะครับท่านดูนะครบหมดนะฮะ นะเราสร้างบุญวันนี้วันอาทิตย์นะวันที่11เดือนสิงหา นะผมเกิดวันอาทิตย์นะเราก็ คุยกันนะนี่เราคุยกันนะเนี่ยเราคุยกันนะท่านดูนะ เราคุยกันนะเราศึกษาพระกันเนี่ยเขาก็สร้างมา150 ปีอะเราคุยกันทุกครั้งทุกคราวนะไม่นานหรอก นะครับท่านดูนะเราคุยกันท่านดูนะพระท่านสวยไหมล่ะ ท่านดูนะ มีอะไรให้เคืองลูกตาไหม ช่างกษัตริย์น่ะ ผมเน้นนะเน้นซูมนะเล่นเน้นซูมนะ ยุคคอมพิวเตอร์2024เน้นซูมเน้นยุบนะครับ ยุบแล้วจมนะครับท่านดูนะพระท่านจมนะท่านไปดูลุงพุทธนะจมนะท่านดูท่านจมนะลึกแล้วจมลงไปเลยครับนะท่านดูนะฮะ พยายามนิ่งๆท่านดูนะเขายุบเขาจมลงไปเลยท่าน เขาจมลงไปนะฮะเป็นมิติจมลงไปเลยนะท่านดูนะ พระบูชานะ มาย่อส่วนแล้วนั่งจมลงไปในพื้นนะข้างหลังนะท่านดูนะ ครับขอให้ทุกท่าน มีแต่โชคลาภนะท่านดูนะขึ้นสันทั้งองค์นะท่านดูสันนะฮะ ท่านดูสันนะท่านดูนะความงามของสันท่านดูนะ ท่านดูสันนะครับท่านดูปลายเท้านะฮะ ท่านดูเขารัดนะรัดเป็นงวงช้างเป็นป้องอ้อยเลยนะท่านดูนะเขารัดเลยเขารัดแล้วเขาไม่แข็งครับท่านดูนะ